แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าฟังเทศน์กันจริงไหม ศรัทธากันจริงไหม สร้างแก้ไขปัญหากันจริงไหม การประชุมกัน การออกปากออกเสียงกัน การคุยกัน เราเป็นนักปฏิบัติ เราก็ย่อมมีสัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องตั้ง ประชุมกันด้วยเหตุด้วยผล ไม่มีอคติ พูดคุยกันด้วยภาษาดอกไม้ ไม่ออกอารมณ์กัน มันจบได้เลย แต่ข้อจริงเอากันปฏิบัติกันหรือเปล่า ข้อปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติ แต่ข้อทฤษฎีนี่เถียงกันจัง เนี่ย คืออยากอย่างนั้น อยากอย่างนี้ ทำไมไม่เอาอย่างนั้น ทำไมไม่เอาอย่างนี้ นั่นทฤษฎีทั้งนั้นเลย แต่ภาคปฏิบัติล่ะ ยกเหตุผลมาแล้วยัง ยกภาษาดอกไม้มาแล้วยัง นั่น ทั้งนั้น นี่แหละนักปฏิบัติธรรม แก้ไขปัญหา ข้อประพฤติปฏิบัติกันว่ามันจริงไหม